สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก็วันนี้พอดีดองไว้หลายวงจัด วันนี้มาจะเป็น react ของ EL7ZUP นะฮะ เอาเป็นว่ารู้กันว่าเรียก EL7ZUP แล้วกันไอวงที่เดมาจากไอ 퀸덤퍼즐 นะฮะปล่อยเพลงมาอย่างเร็วเลย ตอนนี้มันปล่อยเพลงชื่อว่า CHEEKY มาแล้ว
ครับ
มันจะปล่อยเป็นดิจิตอลก่อนแล้วค่อยเป็น physical ทีหลังมั้งจำวันไม่ได้เหมือนกัน ปล่อยเมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเรื่องงานภาพงานเสียงงานเพลงของตัวมัมแต่ละคนที่ถูกเดมา
โอเคก็ไปเลย ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
แต่ผมมาดูไปแล้ว
ไม่ค่อยชอบท่อนเมื่อกี้เท่าไหร่เลย แต่เข้าใจได้พยายามให้มันติดหู อืมฮึ
ครับ ก็ จบไปแล้ว ประมาณนี้ ก็
อืม
ขอความเห็นครับผมเดี๋ยวผมพูดทีหลังเพราะว่าผมดูไปแล้ว
อืมมันไม่ได้แย่แต่ก็เฉยๆอ่ะ คือ เพลงมันก็อาจจะติดหูแหละแต่ ไม่รู้แฮะ ไม่รู้อ่ะ คือมันก็ ฟังได้แต่ก็ไม่ได้แบบชอบแบบขนาดนั้น
อ่า
สไตล์เพลงมันก็ซ้ำๆกันอ่ะแต่ถามว่าสไตล์เพลงซ้ำๆแต่มันที่มีชอบแบบชอบไปเลยก็มีแต่ ไอเพลงนี้รู้สึกว่าไอท่อนไอ CHEEKY ตรงนั้นน่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันรู้สึกขัด feel เพลงมานิดนึง องค์ประกอบรวมๆมันดีแหละเสียงเคเสียงทุกคนมันเข้ากันหมดแหละ
ของพี่มีเท่านี้
ยังชอบพาชิลิงมากกว่า
พี่เอาเพลงเดย์ไม่เกี่ยวเพลงอันนี้ดิ เพลงในแข่งดิ
มันก็ไม่มันไม่ได้ดีไม่ได้แย่ สำหรับเพลงนี้นะ
อ่า ก็ส่วนตัวผมเลยด้วยงานของตัว MV เนี่ยสวยไหมสวยแต่ว่าไม่ชอบที่ตัดสลับเร็วมากคือเกลี่ยดีแต่ว่าหมายถึงว่าสลับกล้องคัดกล้องเร็วมากอะทำให้ดูแล้วรู้สึกว่าลายตา
มัน fast cut ไว้มันไม่ได้ transition ใช่ป่ะล่ะ
แล้ว ใช่มันสลับบ่อยมากไม่เกินไปอะบ่อยมากด้วยความที่ member มันมีแค่7คนอะ คือ timing ของแต่ละคนมัน พอดีกับใน3 นาทีอยู่แล้วถ้าเกลี่ยดีๆนะไม่จำเป็นต้องแบบว่า cut เร็วอะ
น่าจะเพราะว่าสไตล์เพลงมันกระฉับกระเฉงไง
อ่ะด้วยความใช่นี่กำลังจะพูดด้วยความที่เพลงเป็นอย่างเงี้ยไม่ควรตัดสลับเร็วเพราะว่าเพลงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรความเร็วของเพลงอ่ะมันไม่ได้จังหวะมันไม่ได้เร็วเร็วขนาดที่ต้องกล้องไวอ่ะคือถ้ามันแบ่งแบบเนิบๆไม่ได้ตัดเร็วมากอ่ะก็โอเคแล้วอ่ะแต่อันนี้มันแบบตัดเร็วกว่าจังหวะเพลงอ่ะมันทำให้ดูแปลกๆไม่รู้ดิดูแล้วรู้สึกลายตาไม่ชอบไม่ชอบ
ก็เลยต้องใช้ fast cut
MV อ่ะไม่ชอบเลยแต่ MV สวยนะเว้ย MV สวยแต่ไม่ชอบไม่ชอบดูอ่ะ คือจะให้ฟังเพลงอ่ะเปิดฟังอ่ะไม่เปิดทิ้งเพื่อมานั่งดู MV แน่ๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งคุณอุตส่าห์โหวต main vocal มา main vocal gen 2อ่ะ gen 2 gen 3อ่ะแต่ timing ของ main vocal น้อยมากก็คือ พี่เคเนี่ยร้องโคตรน้อยเว้ยส่วนใหญ่จะเป็นคอรัส แปลกมากที่ให้พี่เคร้องน้อยมากไม่รู้เหมือนกันทำไมทั้งที่เนื้อเสียงเข้ากับเพลงมากๆไม่รู้นะไม่รู้ว่าได้ร้องกี่วิแต่
อืม
ดูใน MV เนี่ยน้อยน้อยเหี้ยๆเลยอ่ะเออน้อยเหี้ยๆเหมือนเอามาเพื่อเป็นซับให้ทีมอ่ะมาซับให้ทีมมาซับเสียงให้ทีมเฉย
ต้องรอดูอ่ะเพราะมันยังเพลงแรกเอง รู้สึกอ่ะตัดเรื่องเพลงไปรู้สึกว่า เพลงมันอาจจะเตรียมไว้นานเรียบร้อยแล้วล่ะแต่รู้สึกว่าการเตรียมวงในการปล่อยเพลงแม่งรู้สึกกระชั้นชิดยังไงกันไม่รู้อาจจะวางแผนมาแบบสั้นระยะสั้นด้วยละมั้งแบบรีบปล่อยเอากระแสหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
นะแล้วก็เพลง สไตล์เพลงไม่ได้แย่ดีด้วย ค่อนข้างไปทางดีแต่ว่า safe เข้าใจคำว่า safe ใช่ไหมแบบว่าไม่ได้ทำมาเพื่อให้แตกต่างคืออุตส่าห์เดวงแบบซูเปอร์คล้ายๆ SuperM Super Girl get ใช่ป่ะแบบรวมทีมปีศาจอะไร feel นั้นอะ แต่แม่งทำเพลง safe ชิบหายแบบยังไม่เห็นเลยว่าวงเฮียแน่แม่งสไตล์เพลงเป็นยังไงอะเพลงจะเป็นแนวนี้แล้ววงจะเป็นแนวนี้เหรอวะแบบว่าสไตล์เพลงจะเป็นแนวนี้เหรอวะสไตล์วงจะเป็นแนวนี้เหรอวะคือแม่งโคตร safe อะ
ก็ ถ้ามุมมองในการคาดหวังก็คือมันเป็นเมมมากประสบการณ์มาเดย์ด้วยกันก็คงคาดหวังกันไปเยอะแต่ว่า เออเพลงมันจะแตกต่างเหมือนฟิมมี่อะไรอย่างนั้นนะ
ไม่ได้ถึงขั้นแบบคาดหวังแต่แค่แบบว่าอยากให้เห็นความแตกต่างของวงที่เดย์ใหม่ให้รู้สึกว่าเหี้ยภาพจำอะเพลงเนี้ยวงนี้เลยอะแต่กลายเป็นว่า EL7ZUP อะเดย์เพลงนี้มาเป็นเพลงเดย์ไม่รู้เพลงเดย์ใช่ไหมอันนี้เพลงเดย์ปะ
เดดิ
ก็เหมือนวงทั่วไปอะ girl group อะ get ใช่ปะแบบไม่ได้แบบรู้สึกว่าสไตล์เพลงแบบวงนี้นี่วงนี้นี่อะถ้าคนแบบฟังเยอะๆอะฟังพวกเคป๊อปเยอะๆแล้วมาฟังเพลงเนี่ยจะทำให้รู้เลยว่าแบบแม่งก็เหมือนวงทั่วไปอะแบบไม่รู้เลยนะเปิดแบบไม่รู้ชื่อวงไม่รู้ชื่อเพลงนะเปิดแค่เปิดฟังแบบผ่านๆอะได้ยินผ่านๆตาม Spotify เงี้ยไอ้เหี้ยวงอะไรวะอะอย่างหลายๆวงที่ทำเพลงสไตล์ชัดอะอย่าง Fimi อย่างเงี้ยคนไม่เคยฟังแล้วมาฟังอะไอ้เหี้ยนี่วงแบบชัดเลยเว้ยว่าเออเนี่ย LE SSERAFIM อะไรเงี้ย
มันเหมือนที่ตอนในรายการที่บอกว่าเพลงสไตล์ตึกชมพูจ๋าอารมณ์ประมาณนั้นแหละว่าไอ้เหี้ย SM ว่ะแม่งสไตล์นี้เป๊ะเลยอย่างนั้นประมาณนั้น feel อย่างนั้น
อะไรกันอย่างอันนั้นอะเพลงรอบชิงอะอันนั้นมันชัด get ใช่ป่ะมันชัดเลยว่าแม่งสไตล์เพลงโคตร SM อะอะไรอย่างนั้นอะสองเพลงนั้นอะอะไรอย่างนั้นแต่ไอ้ที่เนี่ยเพลงมันแบบสไตล์แบบเกิร์ลกรุ๊ปทั่วไปที่แบบทุกค่ายทำได้อะทุกค่ายใช้คำว่าทุกค่ายทำได้อะทุกค่ายเลยนะเว้ยทำได้อะแนวเนี้ย
อันนี้คงมองถ้าให้มองก็คือมันแบบรีบปล่อยก็ play safe ไว้ก่อนให้แบบ ดึงยอดดึงอะไรแหละมั้ง
อ่ะอันนี้ก็ไม่รู้
แบบว่า introduce อะไรอย่างนี้
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
อันนี้ในมองมุมมองด้านไอ้วางแผน marketing นะ
อืมก็เป็นไปได้เพราะว่ามันจะมี
กูมั่ว
ไอ้นี่ป่ะเขาเรียกว่าเคคอนใช่ไหม
ฮะ วงนี้มันจะได้ขึ้นหลายงานอยู่ทั้ง KCON มาม่า
ของ Mnet อ่ะเออ เลยผมเลยคิดว่าอันนี้ก็เกี่ยวเรื่องแผน
KCON
timing การปล่อยน่าจะเกี่ยวด้วย
KCON นี่ไม่แน่ใจว่าขึ้นผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่มาม่าเห็นว่าขึ้น
เออ
แล้วงานอะไรอีกก็ไม่รู้ที่จะเป็นทัวร์
ของ Mnet ใช่ไหม
แล้วก็มีที่ญี่ปุ่นอีกมีทัวร์ที่ญี่ปุ่นอีกอะไรอย่างนั้นก็คงต้องรีบปล่อยเพลงให้มีเพลงให้แบบ
อ่า
เอากระแสให้คนแบบรู้จักก่อนละมั้งแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีอยู่กี่เพลงนะ3-4เพลงวะที่ medley highlight จะไม่ได้ละ มันจะไปโชว์ที่เหลือก็คงโชว์เพลงวงตัวเองเนี่ยเหรอ
ก็เดี๋ยวก็เพลงในรายการเยอะแยะเพลง cover ก็เยอะ
เออก็คงงั้นอะ
ก็ นั่นแหละครับส่วนตัวสรุปแล้วก็ให้ถ้าเป็นกลางให้แบบเพลงนี้ก็เป็น ก็ไปทางดีแล้วกัน ไปค่อนไปทางดีนะไม่ได้ค่อนมาทางแย่นะแต่ไม่ได้ดีแบบดีดีอ่ะดีกลางๆแต่อันนี้ในความคิด เป็นกลางนะแต่ถ้าในมุมมองผมเองนะตัวผมเองส่วนตัวนะผมไม่ชอบเพราะว่าเคร้องน้อยครับครับผมครับแค่นี้เลย
ในฐานะที่ line up เนี่ยแทบจะโหวตทุกคนเลยมั้งอะยอลืมยอนฮีวีซอเงี้ยยายอึนอย่างเงี้ยนานากับยูกิไม่ได้โหวตเพราะว่ายังไงก็ติดอยู่แล้วเคนี่ก็ไม่ก็โหวตบ้างไม่โหวตบ้างเพราะยังไงก็ติดอยู่แล้วโดยรวมก็คือถ้าสามระดับระหว่างชอบชอบมากกับชอบพี่เฮียจะอยู่ประมาณชอบเฉยๆประมาณนั้นไม่ได้ดีเดย์ไม่ได้แย่แต่ฟังได้ประมาณนั้นแหละแต่คิดตอนแรกคิดว่าคาดหวังมาเยอะว่าเพลงไม่ออกจากมาแบบเพลงแม่งคงเหมือนพาชิลิงอะไรนั่นนะพอพาชิลิงอะคือชอบมากเลยในรายการอะ ตอนแรกรู้สึกแปลกๆอะตอนที่ฟังวีนะแต่พอตอนนี้คือติดอยู่เพลงเดียวอะ ฟังแม่งทุกอาทิตย์อะทุกวันด้วยอะถามได้ใน Discord เปิดทุกวันอะ
จริงจริง
ยังหาในรายการนะยังหาเพลงที่ชอบแบบชอบสุดๆแบบพัชริงยังไม่ได้
อ่ะ มันจะมีใช่ไหมแต่ละซีซั่นของ Queendom มันจะมีเพลงประจำรายการที่แบบ
อ่า
โดดเด่น
ใช่
อย่างซีซั่นแรกมีไหม
ซีซั่นแรกนี่คือฟัง Egotistic ไอ้นอนนาเฮของไอ้วีคที่ cover เพลงวงอื่นอะที่ O A L A เอาเพลงของมามูมาเล่นอะเออนั่นแหละอย่างชอบเลยฟังแม่งทุกวันแล้วของไง
AOA เอาของมามามูมา ผมเอางี้ซีซั่นหนึ่งผมชอบไลออน
เพราะว่าเป็นนวล
อ่ะไม่มาเป็นนวดหลัง Queendom นะโดนไอดอลเพราะ Queendom นะ แต่ตอนนั้นอะตอนที่ไลออนออกอะยังไม่เป็นนวดนะคือชอบไลออนเพราะว่าแม่งโคตรใช่เลยอะเพลงแบบ
อ่ะ
มันแบบ
ถ้าเทียบแล้วอ่ะไอดอลมาก่อนอ่ะคือสไตล์เพลงตรงจริตกูสุดละ
คือไฮเพลงมันไฮมาก
แทบทุกเพลงแต่หลังไลออนเป็นต้นมาเนี่ยกูไม่ชอบละ
ผมก็ไม่เชิงไม่ชอบแต่แบบ เพลงมันเขาเรียกว่าเพลงมันไปทางแบบ ตีตลาดแหละเออก็เข้าใจอ่ะคือวงมันต้องโตวงมันต้องโตไปเรื่อยๆเพลงมันต้องตีตลาดอยู่แล้ว
อืมก็เข้าใจได้ อืมถ้า ตอนซีซั่นหนึ่งถ้าพูดตรงๆก็เพลงไลออนอ่ะในฐานะเพลง comeback อะดีสุด
เพลงมันไฮเพลงมันไฮเพลงเออนอกเรื่องแล้วเอาอันนี้ดีกว่าสรุปอันนี้ก็ประมาณนี้
นอกเรื่องละ <laughs> นอกเรื่องละ ไปประมาณนั้น
ก็ไม่มีอะไรแล้ว
อืม
ก็ฝากด้วยครับคอนเสิร์ต เอาไว้วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ที่จะถึง20เท่าไหร่อ่ะ
23
20 23กันยา24กันยาเอาไว้นะครับ2วันใครที่ยังไม่ซื้อบัตรก็ลองหาดูตอนนี้ก็ยังพอมีละมั้งก็ช่องทางธรรมชาติลองหาดูครับ
ก็นึกว่ามึงจะเล่นแบบว่าอ๋อถ้าใครต้องการแบบผมมีขายอะไรอย่างนี้
ไม่แล้วก็
อย่ามาเจอกันมาที่23ครับผม
ก็เจ้าของช่องไปคนหนึ่ง
ครับเจอกันในหลุมได้
ไปบัตรหลุม คิวก็ไม่บอกไปหาเอาเอง
แต่บอก
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ได้แค่ว่า <laughs> มาก
ตัวใหญ่ๆอ่ะก็ถ้าเจอก็ฝากทักทายเขาด้วยแต่ผมไม่ได้ไป แล้วก็มีเดือนหน้าคอนฟิมี่
ในหลุมไม่เช่นกันครับผม
ที่เท่าไหร่วะ คอนฟิมี่วันที่14ป่าวะ 14ตุลา7กับ8ตุลา
7 กับ 8 ผ่าน
ก็ ไปวันที่8
ใช่ไปวันอาทิตย์วันเดียว
พวกผมไปกันวันที่ 8ไปหลุม
เจอกันในหลุมอีกเช่นกัน
ก็ ไม่ ก็คิวก็ไม่ได้ต้นไม่ได้ปลายแล้วก็อยู่แถวแถวหน้าแล้วกันประมาณนั้น
อืม
อยู่แถวแถวหน้าแหละแน่นอนแต่ก็ไม่ได้ต้นไม่ได้ปลายอ่ะไม่ได้ต้นแน่ๆก็ไปวันอาทิตย์เพราะว่าเป็นวันเกิดไอ้
เอ
ยูจิน
ยนจีน แต่จริงๆแล้วมีตังค์ซื้อแค่วันเดียว
ก็ถูก จริงๆก็อยากไป2วันแหละแต่มีตังค์ไปวันเดียวไปวันเดียวดีกว่า
รีบกดเหลือเกินอีก
ก็คอนฟิมี่ก็ไม่รู้จะฝากอะไรถ้าอยากไปดูก็ คนที่ยังไม่มีบัตรก็ช่องทางธรรมชาติเหมือนเดิมเพราะว่าหมดแล้ว
ตอนนี้เหลือแค่บัตรหลุมละ
บัตรหลุมคิวหลังๆเลย
ตอนเนี้ย
อย่าไปหาซื้อ
ล่าสุดที่เห็นคนเพิ่งกดมาเมื่อวันที่เห็นในขายในทวิตนะคิว1,100
คิวพันกว่าแล้วพันปลายๆด้วย 1,100กว่า
หลุมฝั่ง หลุมฝั่ง L ฝั่ง ซ้ายก็ฝั่งเรานี่หว่า
ฝั่ง L ฝั่ง L
เออ
ฝั่ง L ฝั่ง R แล้วมันก็พันกว่าแล้ว
อืม
ก็แนะนำอย่าไปหาซื้อถ้าใครอยากไปดูจริงๆแนะนำให้หาช่องทางธรรมชาติ หาราคาก็ไม่ต้องสูงมากนะระวังกันด้วยเรื่องราคาบัตรอัพ ก็อัพพอดีเท่าที่จ่ายไหวอย่าไปเวอร์อ่ะ
อ่ะ แต่จริงๆก็ถ้าอยากไปจริงๆก็กดไอ้ official มาแหละเพราะว่ากันโกงด้วยแต่ถ้า ซีเรียสเรื่องคิวก็ไปดูในทวิตซะแล้วก็ดูเช็ค
ก็แนะนำ
ดูดีๆแบ็คลิสต์อะไรอย่างนี้
แต่ก็ นั่นแหละแนะนำให้กด ช่องทางปกติแต่แค่คือคิวมันไปไกลแล้วก็ไม่ค่อยอยากแนะนำคือไปก็ไม่ได้ดูอ่ะ
ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องคิวนะ มันแน่นเกินอ่ะ
ไปก็คือได้ดูจอ
เออ
ไปคือได้ดูจอแน่ๆอย่าไปเลยเหนื่อย ไปหาบัตรธรรมชาติเถอะถ้าอยากดูจริงๆก็ลองไปหาดู
อืม
ครับฝากด้วย2 คน ที่จะถึงนี้
อืมประมาณนี้
ครับประมาณนี้
โอเค ตกแยกไปเจอกันคลิปหน้า
ไป